เกมวันนี้เราค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยค่ะอาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไว้พาดูบอลนะครับ คลิปนี้ก็จะ รวมทั้งไฮไลท์และก็บทสัมภาษณ์ต่างๆ ทั้งของวิภาวีสีทองนะครับ ของพรพันธ์เกิดปราดนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของโค้ชด่วนนะครับ ก็เป็นคำสัมภาษณ์หลังเกมแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวเตรียมไปชมกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะมาเข้าสู่เนื้อหาข่าวสารรวมไปถึงการชมไฮไลท์ครับ เชิญชวนทุกท่านช่วยกันกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งในช่อง Advice นะครับ ช่องไว้พาดูบอลช่องนี้ รวมไปถึงการกดไลค์คลิปนี้ และก็การกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ไว้นะครับในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ก็ เกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่ 3 แล้วนะฮะ เราแพ้ไป 0-3 เซตครับ ไม่ได้เซตเลยนะครับ ไทยเราแพ้ไปเซตแรก 20-25 ครับ เซตที่ 2 16-25 และเซตที่ 3 เซตสุดท้าย 15-25 ครับ ก็ไม่ต่ำกว่า 15 คะแนนเนาะ ก็อย่างที่ผมได้คาดการไว้ว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ก่อนเกมเนี่ยผมขอเพียงแค่ชนะเซตหนึ่งก็ดีใจมากแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่าโปแลนด์อันดับโลกอยู่เหนือกว่าเรานะครับ แล้วก็ อันดับในรายการนี้ตอนนี้ก็อยู่เหนือกว่าเรานะครับ เป็นอยู่หัวตารางเลยนะฮะ ถือว่าโปแลนด์นั้นแข็งแกร่งทั่วแผ่นครับ แล้วก็ที่แน่นอนครับ ด้วย ลักษณะความสูงใหญ่ทางร่างกายทางกายภาพของเขาครับ ทั้งแข็งแกร่งแข็งแรงทางร่างกาย และความสูงใหญ่ถึง 2 เมตรนิดๆเลยนะครับ มีผู้เล่นที่สูงถึง 203 เซนติเมตรด้วยนะฮะ บอกเลยครับว่าเราเนี่ยแพ้เป็นรองทุกขุมก่อนเกมแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก่อนเกมเราไม่บอกหรอกครับว่าจะยอมแพ้ตั้งแต่แรกก็ต้องสู้ไปก่อนแล้วครับ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาอย่างไรนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่พอเกมมันเริ่มมาเรื่อยๆครับ ก็ได้เริ่มเห็นจังหวะการเล่นต่างๆครับ สิ่งหนึ่งคือสาวไทยเราก็มีปัญหาเรื่องของการรับบอลแรกอีกเช่นกันนะครับ เหมือนเดิมเลยครับบอลแรกค่อนข้างจะมีปัญหาและที่เห็นได้ชัดคือการเสิร์ฟเสียเองครับ เสิร์ฟออกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มีผลต่อการลดช่องว่างของแต้มระหว่างเกมด้วยนะครับ รวมไปถึงทางฝั่งของผู้เล่นของโปแลนด์นั้นครับ เขาตีหนีบล็อกครับ over block คือสูงกว่าบล็อกมากครับ ตีจมตีปักลงตีทะแยงลงเส้น 3 เมตรแบบนี้ครับ เราก็จนปัญญาที่จะเซฟบล็อกได้ครับ ตีหนีบล็อกขนาดนี้ฮะโอ้โห สูงใหญ่เป็นยักษ์ปักหลั่นขนาดนี้ไม่ไหวครับ สาวไทยเราต้องเทียบกันแบบนี้นะครับ ผู้เล่นโปแลนด์เนี่ยสูงประมาณ 2 เมตร สูง 190 2 แล้วก็ 200 เซนประมาณนี้ครับ สาวไทยเรา 180 170 ปลายๆแบบนี้ครับ จังหวะ take ขึ้นของสาวไทยเนี่ย เวลากระโดดมันใช้พละกำลังสูงมากครับ เพื่อที่จะไปต่อกรจังหวะดวลกันกลางอากาศ กับผู้เล่นของโปแลนด์นะครับสาวโปแลนด์เนี่ยเพียงแค่เขย่งครับเอามือผลักบอลก็ข้ามเน็ตได้แล้วครับส่วนสาวไทยเรานี่ต้องกระโดดสุดตัวเวลาจะบล็อกทีนึงนะครับซึ่งแน่นอนฮะมันส่วนสูงต่างกันมีผลแน่นอนครับในเรื่องของการใช้พละกำลังเรายิ่งต้องกระโดดเทคตัวสูงมากเท่าไหร่ต้องวิ่งขึ้นที่เยอะมากเท่าไหร่เท่ากับเสียแรงไปมากเท่านั้นครับดังนั้นนะจุดนี้คือจุด เรียกว่าเป็นจุดที่เราเป็นรองเขานะครับเป็นรองเยอะเลยแหละครับลูกหนักลูกหน่วงครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือเขาก็เล่นดีด้วยครับวางแผนมาดีทำการบ้านมาดีมากครับทางสาวไทยเราเนี่ย ดูเหนื่อยๆล้าๆอย่างที่โค้ชด่วนพูดจริงๆครับมีสัมภาษณ์ออกมาก็ดูเหนื่อยดูล้าไปครับบอลแรกมีปัญหาตีไม่ตายนะครับด้วยผมดูแล้วก็เนื่องจากพละกำลังนั่นแหละครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังมีเกมหน้าครับในวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้ครับณที่อัดคลิปอยู่ณเวลานี้ก็เป็นวันที่2นะฮะเป็นวันที่2อยู่ ของเดือนมิถุนายนนะครับก็เดี๋ยว วันที่4ครับวันอาทิตย์นี้เราจะเจอกับเกาหลีใต้ซึ่งจมบ๊วยอยู่นะครับล่าสุดอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเกาหลีใต้ก็ยังจมบ๊วยอยู่นะครับล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับแคนาดา 3-0 เซตซึ่งเราก็ชนะแคนาดามาล่าสุดนะครับดังนั้นการเจอเกมกับเกาหลีในเกมหน้านั้น ต้องชนะนะครับพยายามชนะให้ได้เท่านั้นนะครับขนาดแคนาดายังชนะมาได้ดูแล้วไทยเราก็น่าจะสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประมาทไม่ได้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับก็ เดี๋ยวจะมีภาพโชว์ขึ้นให้ดูครับทางเกาหลีใต้เนี่ยแพ้ไป 0-3 เซตนะครับเซตแรกเนี่ยแคนาดาชนะ 25-17 นะครับแล้วก็เซตที่2เนี่ยแคนาดาชนะ 25-16 ครับแล้วก็เซตที่3แคนาดาชนะไป 25-18 ครับก็โอ้โหไม่ถึง20เลยสักเซตนะครับสำหรับ ทางฝั่งของเกาหลีใต้ครับแคนาดาชนะรวด3เซตแบบนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าวันอาทิตย์นี้เราก็มีลุ้นที่จะคว้าชัยมาได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันนะครับเนี่ยครับจังหวะแบบนี้เสิร์ฟมาครับโอ้โหก็เป็นจังหวะที่ดีครับเสิร์ฟแล้วบอลแรกเขาไม่ดีนะครับทางฝั่งของโปแลนด์แต่เนี่ยตีโค้งหัวเสามาเนี่ยยิงมาใส่ลิเบโร่เราครับ ยกขึ้นมาแล้วก็พรพันธ์เซตไปครับแล้วชัชชุออนโดด3เมตรกลางเนี่ยครับโอ้บล็อกเขาใหญ่จัดครับมันตีกินเขายากมากครับตีแล้วกินเขายากมากแล้วดูเขากระโดดเขย่งเคาะแค่นิดเดียวครับบล็อกเราไม่ทันหรอครับเห็นไหมฮะ ดูจากไฮไลท์จะเห็นชัดแล้วดูลูกเสิร์ฟเขาครับ เขย่งนิดเดียวก็เหนือเน็ตแล้วครับดูลูกปักลงแบบนี้คุณภาพครับ ก็จากที่สัมภาษณ์ก็ชัดเจนนะว่าโอ้โหลูกเสิร์ฟเขาเนี่ยมีคุณภาพมากครับเจอเสิร์ฟพยายามจะกดดันเรานะดูเซตมาครับดูกระโดด take แล้วเนี่ยครับตีเรายัง save บล็อกได้นะครับช็อตนี้ก็สวยอยู่ฮะแล้วงัดลอยๆขึ้นมานี่ผมขนาดพยายาม slow motion ให้ดู action แต่ในเกมจริงมันเร็วมากครับก็มี action ของเราที่มีการแรลลี่ยาวๆบ้างครับดูกระโดด3เมตรกลางแล้วหยอดของเขาครับพลิกเน็ตอีกต่างหากโอ้โหพรพันธ์เนี่ยก็ ช่วยสุดแรงแล้วนะครับดูลูกหยอดลูกนี้ก็สวยครับของชัชชุออนครับเห็นตำแหน่งนั้นแล้วฮะว่าผู้เล่นอยู่ไกลครับโปแลนด์ก็ลองหยอดดูบ้างแล้วเสิร์ฟลูกนี้ครับเสิร์ฟทีโหหงายหลังเลยฮะแล้วก็ต้องแก้ครับเนี่ยบอลแรกยังมีปัญหาขนาดลิเบโร่แล้วนะครับแล้วต้องตีแบบโค้งๆหนีมาแบบนี้ฮะแต่ก็ถือว่ายังแก้จังหวะแบบนี้พอใช้ได้นะครับ ได้ดีแล้วแล้วดูโอ้โหตูมเนี่ยนี่คือ slow motion แล้วนะครับแล้ว over ไปแบบนี้ครับแต่เขาก็ผลักเราไม่ตายครับ เซตดูแย่งกันเซตมาแล้วตีต้องโหนโหนตีหน่อยครับแล้วดูเขา turn หมุน360องศาครับลิเบโร่ แหมงัดขึ้นมาได้ครับแล้วก็ตีหัวเสาอีกทีนึงจมลงไปเลยครับ มันเร็วมากครับนี่ slow สุดๆแล้วนะแล้วดูลูกเสิร์ฟแต่ละสุปักใหม่แล้วครับนี่ ครับแล้วดูเซตโค้งมาดูครับ โอ้โหเขาก็ยังเหนียวฮะ เก็บหลังตัวเดียวก็ยังเหนียวเกี่ยวไว้ได้แล้วตีเนี่ยครับปักอีกแล้วครับเห็นไหมครับสูงขนาดนี้ครับ กระโดดยืดๆแล้วตีปักๆลงมาครับบริเวณเส้น3เมตรเราเนี่ยดูลูกเสิร์ฟเราดูลูกนี้ครับเขาก็เปิดบอลใช้ได้ครับแต่ลูกนี้ปลิ้นนะ over มันก็เสร็จเราฮะ โอ้โหปลิ้น over net ข้ามเน็ตมาเลยครับดูลูกเสิร์ฟก็ปักปักปักลงมาอีกแล้วนี่ครับรับยากครับลูกแบบนี้ ยากมากทั้งเร็วทั้งแรงทั้งปักแล้วตีแต่ลูกนี้เราลอยตีดีแต่ดูบล็อกครับ กำแพงเมืองโปแลนด์ โอ้โหเห็นไหมฮะก็เป็นชุดภาพไฮไลท์เนาะเอามาให้ชมกันคร่าวๆในเกมวันนี้นะครับ ก็ตอนระหว่างเกมอาจจะ inner อาจจะเห็นไม่ชัดแต่เอาภาพแบบนี้มาให้เห็นชัดๆบอกเลยว่า โปแลนด์สมควรชนะแล้วครับแล้วก็สมาธิสติสตังเราวันนี้ต้อง บรรเจิดมากกว่านี้ครับถึงจะไปต่อกรกับเหล่ากำแพงยักษ์แบบนี้เนาะไม่เป็นไรครับยังมีเกมหน้ากับเกาหลีใต้นะฮะแต่ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ท้ายคลิปด้วยนะฮะให้ได้ชมกันว่าวิภาวีพูดอย่างไรมั่นใจไหมในเกมหน้ารวมไปถึงทางฝั่งของพรพันธ์และก็โค้ชด่วนนะครับ
เกมวันนี้เราค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยค่ะอาจจะเพราะว่าเรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยแล้วก็ บวกกับเขาก็มาดีด้วยค่ะวันนี้
เสียความมั่นใจไปไหมเรา
ไม่ค่ะไม่มันทำให้แบบวันนี้เขาดีด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบเล่นยากเขาเน้นเกมเสิร์ฟกับเราเยอะมากเลยครับแล้วก็แบบพอเรา วันแรกเราแบบว่าเป๋ๆอะไรเงี้ยมันทำให้การลุกผสมของเรามันค่อนข้างที่จะแบบยากอะค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ส่งกำลังใจมาให้ก็ยัง เรายังแข่งไม่จบนะคะก็เชียร์ต่อนะคะเดี๋ยว นัดหน้าเจอเกาหลีค่ะก็จะสู้เต็มที่เลย
ก็รู้สึกว่าแบบทีมค่อนข้างที่จะตื่นตัวน้อยไป แล้วก็รักษาระดับการตื่นตัวค่อนข้างที่จะสวิงแบบสวิงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็ตัวสูงด้วยแล้วเขาก็เหมือนกับบล็อกดี พอบล็อกดีโซนรับเขาก็ดี พอเราบล็อกเหลือเดี่ยวก็จริงเราหลอกเราทำก็จริงแต่ว่า พอตีหลุดไปปุ๊บโดนโซนเขาหมดเลย แล้วพอเขาโต้กลับมาด้วยความที่เขาแบบพยายามยืดตี over เราอ่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบค่อนข้างที่จะเข้าโซนไม่ทัน แล้วก็อีกอย่างก็คือพอตีมาปุ๊บลงสนามหมดเลย ไม่ได้ลงตัวคนรับเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แฟนๆติดตามต่อนะคะ เพราะว่านี่คือแมตช์ที่ 3 นะคะ อยากให้ทุกคนติดตามและเชียร์พวกเราส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะทำเต็มที่ทุกสนามทุกเกมค่ะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขาแข็งแกร่งจริงในเรื่องของการเกมที่เขาวางมานะครับ รวมถึงเรื่องของการทำของเราเนี่ยทำแล้วไม่สามารถสำเร็จได้ แล้วเขาโต้กลับมาเนี่ยเราเอาไม่อยู่นะครับ ในเรื่องของ การเล่นนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือเขาทำการเสิร์ฟได้ดีมากนะครับ ใน2เซตแรกนี่เราแทบลำบากมากในเรื่องของการรับเสิร์ฟแล้วก็เข้าทำนะครับ ก็ต้องเตรียมเล่นกับเกาหลีให้ดีขึ้นนะครับ ก็เรื่องของพอดีเราจะได้กลับมาปรับปรุงแก้ไขด้วย เพราะว่าอย่าง สภาพร่างกายเนี่ยผมว่า ต้องพยายามรักษาไว้ให้ได้นะครับ ความแข็งแรงของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะควบคุมแล้วก็ทำให้ดีครับผม